วันนี้หลวงพ่ออุตส่าห์ ให้ผู้ประกาศปิดวัด ขวนขวายศึกษาธรรมะนะดีแล้วนะ พวกเราง่ายกว่ายุคหลวงพ่อเยอะ หลวงพ่อเมื่อก่อนจะไป ศึกษาธรรมะกับครูบาอาจารย์ไม่ใช่ง่ายเลย เป็นข้าราชการ ต้องเก็บวันลาไว้หมดเลย แต่ทุกเดือนนะจะไปกราบหลวงพ่อพุธที่โคราชอันนี้ไปกลับได้ ครูบาอาจารย์ส่วนใหญ่อยู่ไกล ไปก็ไม่ได้ง่ายๆนะไป บางทีก็เจอท่านบางทีท่านอาพาธก็ไม่ได้เจอ แล้วก็ไม่ได้ สบาย บางครั้งนะไป ไม่มีอะไรกิน ไม่มีอะไรกินก็ไม่ได้กิน บางทีเข้าไปกราบครูบาอาจารย์ ถ้าเข้าถึงตัวท่านนะก็ไม่ค่อยมีปัญหามาก เข้าไปกราบหลวงปู่เทศ ท่านเห็นหลวงพ่อนะท่านก็จะให้ไปพักในเขตพระ ให้กุฏิอยู่ในเขตสงฆ์เราก็จะไปภาวนาอยู่ข้างใน แต่มีคราวหนึ่ง พระอุปถากท่านไม่ว่างบอกให้หลวงพ่อไปขอกุญแจกุฏิจากพระเวร นั่นก็พระเวรจริงๆบอกเป็นโยมไม่ให้เข้า โอ้ถ้าเราไปบอกหลวงปู่แล้วเอาเรื่องตายเลยนะ ขัดคำสั่งครูบาอาจารย์ ก่อนจะไปพักนะก่อนที่หลวงปู่จะให้ไปอยู่ ในโซนพระ ก็อยู่โซนโยมก่อนไปที่แรก ท่านยังไม่คุ้นไม่รู้จัก กุฏิที่โยมอยู่นะเป็นห้องรวม พวกรถทัวร์กินเหล้าเมาแอมาเนี่ยเต็มเลยเออะ เมา มาวัดไม่ได้มาศึกษาธรรมะนะ หาที่กินที่นอนเท่านั้นกินฟรีนอนฟรี ประหยัด สมัยก่อนเขามีเขาเรียกพวกอรหันต์ทัวร์ เขาจะไปทัวร์เก้าวัดเหมือนตอนนี้ไปไหว้พระเก้าวัดน่ะ แต่นั้นจะไปอยู่ตามวัดต่างๆนะตะเวนเที่ยวไปเรื่อยๆไม่มีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่เสียแต่ค่าน้ำมัน เนี่ยพอเราจะต้องไปอยู่ กับอย่างนี้นะไม่ไหว กวน เราไม่ได้ภาวนาของเรา หลวงพ่อก็ไปอยู่ ใต้ต้นไม้ อยู่ป่า ไปภาวนานะทีแรกก็ไม่มีอะไรไม่มีอุปกรณ์อะไร ไปอยู่เฉยๆนั่งสมาธิไปเดินจงกรม ตอนหลัง รู้แก้วก็เอา กลดเอาเต็นท์ไป พอฝนบางทีมีคราวนะฝนมันตกหนัก อยู่ในเต็นท์ก็อยู่ไม่ได้นะ น้ำมันท่วมไปหมดเลยนะ มันป่านะ ก็ออกไปอยู่ใต้ถุนกุฏิ มีกุฏิร้างๆอยู่อยู่ใต้ถุนกุฏิ เนี่ยภาวนาไม่ใช่ง่ายนะ ทีก็ไม่มีอะไรกิน ตอนหลังพอไปหลายๆทีคนแล้วรู้จัก ก็สบายหน่อย ไม่ลำบาก แล้วพวกเราสบายกว่าหลวงพ่อเยอะเลย ก่อนนั่งรถทัวร์ไปทั้งคืน ไปบางที ไปทางสุรินทร์ ถ้านั่งรถไปกลางคืนนะในเช้าที่สุรินทร์ เราก็จะภาวนา มี ครูบาอาจารย์องค์หนึ่งท่านสนอ่ะ ท่านชอบเล่น เล่นพลังจิต เจอหลวงพ่อนะดีใจมากเลย ชวนมานั่ง หลวงพ่อก็นั่งพิงเสา ท่านท่านก็นั่งบนอาสนะ แต่มันไม่มีข้างหลังนะโล่งๆไม่มีที่พิงอ่ะ พอเรานั่งปุ๊บเพ่งใส่เราเลยพุ่งเหมือนเหมือนชกเราอ่ะ ชกมาเราก็หลบ หลบด้วยจิตนะ หลบไปหลบมาโอ้ย ทั้งครึ่งค่อนชั่วโมงไม่เลิกสนุกอะไรของท่านนักหนา เราก็ชักหูนะ เอาวะ แบบมารอบนี้นะ จะกระแทกกลับเลยแบบปะทะกำลังภายในไปดูหนังไหมหนังกำลังภายในปะทะ เอาวะสักทีละ เล่นไม่เลิก เราได้เปรียบนะ เพราะเรามีเสาไว้พิง ท่านนั่งลอยๆอยู่ ถ้าปะทะกันนะเราก็ชนเสาท่านก็ลงข้างล่าง พอกระแทกมานะจะจะชนแล้วนะ ไม่เอา ไปแกล้งพระ หลบอีก ท่านก็เลิกคราวนี้ท่านรู้ว่าเราชักจะโมโหแล้ว ท่านก็บอกโอ้ยสนุกจังเลย วันนี้ยังก็ได้ชกมวยชิงแชมป์ โอ้ยสนุกอะไรเราจะมาภาวนา เนี่ยมันจะมีประสบการณ์ประหลาดๆเนี่ยนะบางที เจอคนแปลกๆนะ มีคนไปถาม หลวงพ่อกิม ว่าถ้า วันนั้นปะทะกันนะ จะเกิดอะไรขึ้น ท่านบอกว่าพอปะทะกันเสร็จนะทั้งพระทั้งโยมจะ ลุกขึ้นชกกัน ที่จริงธรรมะนะไม่ใช่เรื่องยากเย็นอะไรหรอก เราเที่ยวแสวงหาผิดที่ แล้วเราก็ไม่รู้วิธี ที่จะศึกษา ธรรมะอยู่ที่กายที่ใจของเรานี่เอง ไม่ได้อยู่ที่อื่นนะ อยู่ในกายอยู่ในใจของเรานี่แหละ ไม่ต้องไปหาที่อื่น หาธรรมะนะเรียนลงในกายเรียนลงในใจ วิธีการเนี่ยสอนทุกวันอยู่แล้ว เบื้องต้นจะต้องรู้สึกตัวได้ คนในโลก มันไม่เคยรู้สึกตัวมันมีแต่คนหลง เมื่อมันไม่รู้สึกตัวแล้วมันจะมาเรียนรู้ตัวเองเรียนรู้กายรู้ใจได้ยังไงคือเหตุผลธรรมดาที่สุดเลย เพราะฉะนั้นจุดแรกต้องหัดรู้สึกตัวให้ได้ เราจะรู้สึกตัวได้นะถ้าเรารู้จัก ว่าลืมตัวเองหรือหลงไปเป็นยังไง ถ้าเรารู้จักคำว่าหลง รู้จักสภาวะของความหลงนะ ความรู้สึกตัวจะเกิดขึ้นอัตโนมัติ จงใจรู้สึกตัวไม่ได้นะ แค่จงใจจะรู้สึกตัวจิตก็มีโลภะเรียบร้อยแล้ว เมื่อจิตมีโลภะสติจะไม่เกิด นะ งั้นเราอย่าไปอยากรู้สึกตัว แต่เราให้รู้ทัน ด้านมืด นะด้านมืดก็คือความหลง ด้านรู้สึกตัวก็คือความสว่างเนี่ยจิตเรา จิตของคนทั่วไปนะมันมืด มันถึงเป็นปุถุชนกิเลสหนาปัญญาน้อย เราจะมาฝึกจิตของเราสู่ด้านที่สว่าง รู้เนื้อรู้ตัวแล้วก็ได้พัฒนาสติปัญญา วิธี ที่เราจะรู้จักความหลง เบื้องต้นทำกรรมฐานอะไรก็ได้สักอย่างหนึ่งที่เราถนัด จำให้ดีนะนี่ keyword ทำกรรมฐานอะไรก็ได้สักอย่างหนึ่งที่เราถนัด แล้วก็คอยรู้เท่าทัน จิตใจตนเอง เนี่ยตรงนี้เป็นสำคัญนะ ทำกรรมฐานสักอย่างหนึ่งที่เราถนัดไม่ได้มุ่งไปที่สงบ นะทำกรรมฐานที่เราถนัดแล้วพอจิตเรา หนีไปจากอารมณ์กรรมฐานส่วนใหญ่หนีไปคิด ให้เรารู้ทันว่าจิตไหลไปคิดแล้ว ตรงที่จิตไหลไปคิดนะ เรียกว่าจิตมีโมหะชนิดอุทธัจจะ นะเป็นกิเลสชนิดฟุ้งซ่าน แล้วทันทีที่เรารู้ ว่าจิตหลงไปคิด ขณะนั้นเราเกิดสติขึ้นแล้ว นะ สติเป็นตัวรู้ทันถ้าใจเราหนีไปคิด รู้ทันว่าใจหนีไปคิด จิตที่หนีไปคิดก็ดับจิตที่รู้ที่ตั้งมั่นก็จะเกิดขึ้นแทน นะเนี่ยจิตมันตั้งมั่นแล้วมันจะรู้เนื้อรู้ตัวอยู่ได้ เราทำกรรมฐานที่เราถนัดไป ทำไปทำมาบางทีแหมอยากเห็นกรรมฐานชัดๆอยากไม่ให้เผลออยากไม่ให้หลง จิตก็ถลำลงไปเพ่งอารมณ์กรรมฐาน อย่างดูท้องพองท้องยุบนะ ดูไปดูมานะจิตไหลลงไปอยู่ที่ท้องแล้วไม่เห็น ถ้าจิตไหลไปที่ท้องเรารู้ทันนะ จิตที่ไหลไปจะดับจิตที่ตั้งมั่นจะเกิดจะรู้เนื้อรู้ตัวขึ้นมาจิตใจอยู่กับตัวเอง เวลารู้ลมหายใจนะหรือว่าเราใช้ลมหายใจเป็นเครื่องอยู่ ไม่ต้องไปดูถาดอาหาร นี่ถ้าจะหิวเป็นแถบเลยเนี่ย รู้สึก ว่าน่าสงสารนะหิวอะความหิวเป็นโรคอย่างยิ่ง เนี่ยอย่างหลวงพ่อใช้ลมหายใจนะ หายใจเข้าพุทหายใจออกโธ ตอนเด็กๆก็ไปทำเพื่อให้สงบ เพราะว่าใครๆคิดถึงสมาธิก็จะทำให้สงบ ต่อมาหลวงพ่อปรับนิดนึง นะถ้าจิตเราไหลพอเราสงบเนี่ยมันจะเกิดเป็นดวง นิมิตขึ้นเป็นแสงสว่างเป็นดวงสว่าง นะแล้วจิตเราไหลไปในดวงสว่างนะ เราจะรู้จะเห็นอะไรเยอะแยะนะผีสางเทวดาอะไรเนี่ย นี่หลวงพ่อเป็นคนกลัวผี งั้นพอจิตมันจะไหลเข้าไปในแสงนะรู้ทันเลยว่าจิตกำลังจะไหลเข้าไป จิตที่ไหลดับนะจิตที่ตั้งมั่นเกิด เห็นไหม ไอ้แสงสว่างนะมันกลายเป็นอารมณ์กรรมฐานจิตจะไปจับที่แสงก็รู้ทัน พอจิตไหลไปที่แสงเรารู้ทันนะ จิตก็กลับมาตั้งมั่น บางทียังไม่ทันเกิดแสงหายใจอยู่นะจิตไหลไปอยู่ที่ลมหายใจ มีสติรู้ทันว่าจิตไหลไปที่ลมหายใจ จิตก็จะตั้งมั่นขึ้นมา เพราะฉะนั้นเราจะฝึกให้จิตตั้งมั่นได้นะต้องทำกรรมฐานที่เราถนัดสักอย่างหนึ่งอะไรก็ได้ แต่ไม่ได้ทำเพื่อสงบ ทำเพื่อฝึกสติ ทำกรรมฐานไป พอจิตมันทิ้งอารมณ์กรรมฐานคือมันหนีไปคิด รู้ทัน ทำกรรมฐานไป จิตมันถลำลงไปเพ่งอารมณ์กรรมฐานรู้ทัน เนี่ยรู้ทันจิตนะ ไม่ได้มุ่งที่สงบ การที่จิตเคลื่อนไปทางนั้นทางนี้เรารู้ทันนะ นั่นแหละคือการฝึกสติ และทันทีที่สติเกิด สัมมาสมาธิจะเกิดร่วมด้วยเสมอ อย่างเรารู้ทันนะจิตเราไหลไปคิดเนี่ย เรารู้ว่าจิตไหลไปคิดปุ๊บจิตที่ไหลไปคิดดับ ตรงที่ตัวรู้ว่าจิตไหลไปคิดนั่นคือตัวสติ พอจิตไหลไปคิดดับปุ๊บ จิตรู้ก็เกิดทันทีเลย จิตตั้งมั่นตรงสัมมาสมาธิขึ้นมา จิตที่ตั้งมั่นก็คือจิตที่ทรงสัมมาสมาธิขึ้นมานะ ทำไมต้องมีคำว่าสัมมา เพราะว่า สมาธิที่เป็นมิจฉาสมาธิก็มี สัมมาสมาธิคือสมาธิที่ประกอบด้วยสติ มิจฉาสมาธิไม่ได้ประกอบด้วยสติ นะ เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่ที่หลวงพ่อภาวนาแล้วครูบาอาจารย์บอกหลวงพ่อไปได้ด้วยตัวเองละ หลวงพ่อไปดูคนปฏิบัติ เกือบร้อยละร้อยทำมิจฉาสมาธิ นะ นั่งเพ่งบางคนก็เคร่งเครียด บางคนก็สติอ่อนเคลิ้มไปเคลิ้มมานะพอจะหักพลิกไปพลิกมา โอ้ยสมาธิอย่างนี้ไม่ได้เรื่องหรอกยิ่งฝึกนะโมหะยิ่งเยอะ แล้วกิเลสจะยิ่งแรง เพราะโมหะเป็นตัวพ่อตัวแม่ของกิเลส จะมีราคะได้ก็ต้องมีโมหะจะมีโทสะได้ก็ต้องมีโมหะ เพราะฉะนั้นอย่าไปเริ่มต้นที่มุ่งไปทำจิตให้สงบนะอย่าไปบังคับจิต จิตเป็นอนัตตาไม่มีใครบังคับได้จริงหรอก อาศัย ทำกรรมฐานไปสักอย่างหนึ่ง ไม่มุ่งไปที่สงบ แต่ทำกรรมฐานไปนะเพื่อคอยรู้เท่าทันจิตตัวเอง มันจะมีสองลักษณะเท่านั้นเองมีสองอย่างเท่านั้น เวลาเราทำกรรมฐานนะ อันหนึ่งจิตทิ้งอารมณ์กรรมฐานหนีไปคิดส่วนใหญ่หนีไปคิดนะที่หนีไปดูก็ได้หนีไปฟังก็ได้ อย่างถ้าเราถ้าเราหลับตาเงี้ย มันหนีได้สองทางนะ คือหนีไปฟัง เวลาได้ยินเสียงแปลกๆนะจิ้งจกร้องอะไรเงี้ยจิตก็ไหลไปแล้ว หรือว่าไหลไปในความคิดเงี้ย หรือถ้าร่างกายมันเจ็บขึ้นมามันก็ไหลไปที่ร่างกายเนี่ยไม่มีอยู่แค่นี้แหละเวลาฝึกในรูปแบบนะ แล้วเวลาที่จิตไหลไปแล้วเรารู้ทันเรียกเราเกิดสติหนึ่งครั้งละ ทันทีที่เกิดสติสัมมาสมาธิตามมาทันที ในอริยมรรค มีองค์แปดใช่ไหมถึงบอกว่า มีสัมมาสติมีสัมมาสมาธิ นะ พระพุทธเจ้าไม่ได้สอนมั่วๆท่านสอนมาจากสภาวะที่แท้จริง ถ้าเราไม่มีสติเราจะไม่มีสัมมาสมาธิ และสติที่จะทำให้เกิดสัมมาสมาธินะ จะต้องเป็นสติปัฏฐาน หรือสติที่รู้กายรู้ใจตัวเอง มีสติในการทำงานอย่างเงี้ย จิตจะไหลไปที่งาน แต่ไม่ได้สัมมาสมาธิจิตจะไม่ตั้งมั่นจิตจะไหลไปอยู่กับงาน และสติ ที่ถูกต้องนะเรียกว่าสัมมาสัมมาสติ คือสติปัฏฐานหรือสติที่รู้กายรู้ใจตัวเอง อย่างการที่เราทำกรรมฐานอันหนึ่งแล้วใจเราหนีเนี่ยนี่เราทำสติปัฏฐานอยู่นะ ใจหนีแล้วเรารู้ใจหนีแล้วเรารู้สติเราก็จะเข้มแข็งขึ้นเรื่อยๆหนีปุ๊บรู้ปั๊บหนีปุ๊บรู้ปั๊บเนี่ยสติจะแข็งแรงมากเลย นะแล้วทุกคราวที่สติเกิดสมาธิสัมมาสมาธิก็เกิดนี่พอสติเกิดทีทีทีนะ สัมมาสมาธิก็มีกำลังมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น จนกระทั่งมันสามารถสมาธิมันสามารถทรงตัวอยู่ได้ ในโลกข้างนอกนี่เอง นะจิตมันทรงตัวอยู่ได้ไม่ไหลไป เมื่อจิตมันทรงตัวอยู่ได้นะต่อไปสติระลึกรู้ลงไปที่ร่างกาย ด้วยจิตที่ตั้งมั่น มันจะเห็นร่างกายไม่ใช่ตัวเรา นี่พอเห็นอันนี้ทีแรกนะบางคนตกใจกลัวเนี่ย จิตไม่เป็นกลางนะทนไม่ได้ว่าตัวเราไม่มี ร่างกายไม่ใช่ตัวเราอย่างเงี้ย จิตมันทนไม่ได้ มันจะเกิดความยินร้ายขึ้นมาไม่ชอบนะ ตรงเนี้ยไม่เป็นกลาง ถ้าจิตมันเราภาวนาแล้วมันเกิดชอบเกิดไม่ชอบนะให้รู้ทัน พอเห็นสภาวะแล้วมีความชอบไม่ชอบเกิดขึ้นให้รู้ทันที่ชอบไม่ชอบนี้ ชอบไม่ชอบเนี่ยเป็น อารมณ์ปัจจุบันนะ อารมณ์เก่าอารมณ์กรรมฐานนะเป็นอดีตไปแล้ว ปฏิกิริยาที่เกิดเป็นชอบไม่ชอบเนี่ยเป็นอารมณ์ปัจจุบันเรารู้ตัวปัจจุบันไม่ได้ไปรู้อดีต เพราะฉะนั้นทำกรรมฐานนะ พอสติมาระลึกลงไปที่กาย ด้วยจิตที่ตั้งมั่น มันจะเริ่มเห็น ความเป็นไตรลักษณ์ อุ้ยพอเห็นอย่างนี้ตกใจ ทนไม่ได้ ทนไม่ได้แล้วว่าร่างกายไม่ใช่ตัวเราเนี่ย พอทนไม่ได้ก็ไม่อยากภาวนา ตัวนี้ให้เรารู้ทันความไม่เป็นกลาง ความไม่ชอบ ในสิ่งที่ไปรู้ไปเห็นนั้น งั้น คีย์เวิร์ดในการภาวนาที่หลวงพ่อสอนนะสำหรับการทำวิปัสสนา ให้เรามีสติรู้กายรู้ใจไม่ใช่สติรู้อย่างอื่น นะ รู้ยังไงรู้ตามความเป็นจริง ไม่เข้าไปดัดแปลงไม่เข้าไปแทรกแซง นะ อย่างใจเราโกรธเนี่ยรู้ว่าโกรธไม่ต้องแทรกแซงให้หายโกรธ มันเป็นยังไงรู้ว่าเป็นอย่างนั้นมีสติรู้กายรู้ใจตามความเป็นจริง จะรู้ตามความเป็นจริงได้ต้องรู้ด้วยจิตที่ตั้งมั่น จิตที่ตั้งมั่นคือจิตที่ทรงสัมมาสมาธินั่นแหละ นี้พอรู้แล้ว ปฏิกิริยาถัดไปก็คือยินดีบ้างยินร้ายบ้าง ต่อสิ่งที่เราไปรู้ไปเห็นเข้า ตรงนี้ให้รู้ทันความยินดียินร้าย ความชอบไม่ชอบ เพราะฉะนั้นในสติปัฏฐานสี่นะถ้าเราสังเกตให้เรียนคำสอนของพระเจ้านะเฉียบขาดมากเลย อย่างท่านบอกว่ากายเยกายานุปัสสีวิหารติมีกายในกายเป็นเครื่องอยู่ อาตาปีสัมปชาโนสติมามีความเพียรที่จะแผดเผากิเลส ให้เราร้อนไม่ใช่ทำให้สงบนะ ทำเพื่อจะสู้กิเลส นะสัมปชาโนนะมีปัญญา นะรู้ว่าเราจะทำอะไรเพื่ออะไร จะใช้กรรมฐานอะไรที่เหมาะกับเรา มีสติ สัมปชาโนสติมามีสัมปชัญญะและสติ นะ และประโยคสุดท้ายนะวิเนยะโลเกอภิชาโทมนัสสะ ถอดถอนความยินดียินร้ายในโลกเสียได้ คำว่าโลกก็คือรูปนามกายใจของเรานี่ก็คือโลกนะ เพราะฉะนั้นเราจะถอดถอนความยินดียินร้ายในกายในใจ งั้นเวลาเราภาวนานะถ้าเราเกิดความยินดีขึ้นมาให้รู้ทันความยินร้ายเกิดขึ้นให้รู้ทัน อย่างพอรู้ว่าร่างกายไม่ใช่ตัวเรา มันยินร้ายละมันทนไม่ได้นะให้รู้ทันเลยใจไม่ยอมใจไม่ชอบนะรู้อย่างนี้นะ พอเรารู้ทันความยินดียินร้ายมันจะดับอัตโนมัติ นะ มันจะดับอัตโนมัติ เมื่อมันดับอัตโนมัติแล้วเราก็จะครบสูตรที่หลวงพ่อบอกมีสติรู้กายรู้ใจ ตามความเป็นจริงคือเห็นไตรลักษณ์นะ ด้วยจิตที่ตั้งมั่นจะเห็นได้ต้องมีจิตที่ตั้งมั่น ลงท้ายและเป็นกลาง เป็นกลางคือ ไม่ยินดีไม่ยินร้าย ไปฝึกเอานะฟังแล้วก็ถ้าไม่ฝึกมันก็ไม่ได้อะไรขึ้นมาหรอก มันก็แค่จำไว้คุยอวดคนอื่นว่ากูรู้กูรู้ อวดว่าเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อปราโมทย์อะไรเงี้ยกิเลสท่วมหัวเอาตัวไม่รอดเนี่ยมันใช้ไม่ได้นะ งั้นไปตั้งใจ ตั้งใจภาวนาทำอะไรถือศีลห้าก่อนนะยืนพื้นเลย แล้วก็ทำกรรมฐานที่เราถนัดสักอย่างหนึ่งแล้วคอยรู้ทันจิตใจตัวเอง ต่อไปสติสมาธิมันจะเกิด แล้วคราวนี้สติระลึกรู้กายก็จะเห็นความจริงของกายระลึกรู้เวทนาก็เห็นความจริงของเวทนา ระลึกรู้จิตก็จะเห็นความจริงของจิตระลึกรู้สภาวธรรมก็จะเห็นความจริงของสภาวธรรมทั้งหลายนะ อ่ะวันนี้เทศฟังเท่านี้วันนี้เสียงก็ยังชั่วขึ้นหน่อยนะ เป็นไข้หวัดใหญ่นะแต่ว่า เห็นพวกเรามาตาแป๋วๆน่าสงสาร นึกถึงสมัยตัวเองไปหาครูบาอาจารย์นะท่านอาพาธแล้วไม่ได้เจอนะ ใจห่อเหี่ยวเลย งั้นให้เจอนิดหน่อยพอ นี่เยอะแล้วนะ <laughs> พูดนานๆเจ็บคอ เออที่หลวงพ่อบอกว่า ไม่อยากพูดมากเจ็บคอไม่ใช่สำนวนนะ มันเจ็บคอจริงๆ <laughs>